คุณครูก็ขอให้น้องเมยนะคะสุขภาพแข็งแรง พนมมือลูกพนมมือ สุขสุขภาพแข็งแรงเป็นเด็กดีของคุณครูคุณพ่อคุณแม่นะคะและก็เป็นที่รักของเพื่อนๆ Happy birthday to you.
เก่งมากเลย อะโยก